ครับผมเอาเอาลงมาแล้วครับได้ซ้ำนี้ครับเนี่ย เดี๋ยวไปแกะไปแกะอยู่บ้านครับห้างบ่ค่อยใหญ่ปานใด ผมก็ ครับหลังจากได้มาแล้วเอามาหนึ่งก่อนครับพี่น้องจังค่อยสิแกะพี่น้อง มันจังค่อยแกะง่ายครับผม หลังจากแกะแล้วได้ประมาณนี้ครับนี่ห้างบ่ค่อยใหญ่ปานใดครับเดี๋ยวถ้วยหนึงนี่แหละครับพี่น้อง วันนี้เสนอเมนูลาบต่อครับผม เชฟหนึ่งจัดให้ครับ คนครับพี่น้อง ลาบต่อครับ
อยู่เท่าไหร่นะ
สวัสดีครับผมพันเตาหากินเลาะทุ่งครับผมสวัสดีพี่น้องปองปายสุวงสุวรรณกันแล้วกันครับผม วันนี้ก็พาพี่พี่น้องมาหาอยู่หากินคือเก่าครับผม วันนี้พาพี่พี่น้องมาหากิน ของแปลกๆครับพี่น้อง วันนี้พาพี่พี่น้องมาเอา ต่อครับผม
กินของสูงครับมัน
วันนี้หากินของสูง
แพงพอ
นี่มากับทีมงานคือเก่าครับผม
สวัสดีครับพัดเตยฮะกินละทุงครับ
สวัสดีครับพันหนึ่งหากินเลาะทุ่งครับ
มาสามคนครับพันหนึ่งครับพันหนึ่งนำทีมมาเอาต่อครับพี่น้องคุณ ห่างต่ออยู่ตรงเทิงครับพี่น้องครับพี่น้อง เห็นไหมครับนี่ ห่างบอกใหญ่เลยครับพี่น้องรอให้มืดๆจังหน่อยเดี๋ยวเราสิทำการเอาเนาะครับพี่น้อง ตอนนี้เรามาถึงหมายเรียบร้อยแล้วนะครับ
เดี๋ยวเก่งกับฟองเลยฮะ ซื้อแกตีมากก็ดีเลย
ยอดเสือชูชี
บรรยากาศรอบๆครับรอบๆไม้ครับนี่
เนี่ยแกฟองเลย
รอให้มืดๆจังน้อยก่อนครับเดี๋ยวเราจะทำการเลยครับผม
แต่ขนมหมูไหม
หนวดเถียงหน้าให้นอนพร้อมครับ
เข้ากับจุดเทียงหน้าเลยครับนั้นใหม่
ครับตอนนี้พันหนึ่งเริ่มทำการทำครบครับ ใช้วิธีแบบ ล่นเอานะครับ ทำครบล่นเอา
ต้องสั่นตองด้วยไหม ถ่ายได้ตอนสั่นตองนะ
พันหนึ่งเอามาหลายห้างแล้วครับพี่น้องห้างต่ำห้างสูงก็เอามาหมดแล้วครับ
แลนก็มีครับ
ห้างแลน <laughs> ห้างแลนก็มีครับ เดี๋ยวพี่น้องอีสานบ้านเฮาหาอยู่หากินครับ อย่างที่มัน กินได้เฮาก็หา คลิปมาฝากพี่ฝากน้องครับผม ทำการทำครบเพิ่งแล้วครับ แก้วของเกียงต่างๆมาเลยนะ
โห พัน ต้องพันทุกทุกรอบ ทุกรอบก็ได้รู้ว่าเป็นเลย
จังมันสิ อย่างมันสิมันสิบอยู่
อืมสิไปอยู่พอไฟใหม่ปุ๊บหอดข้างในปุ๊บมัน มันอะไรเนี่ยมันมันยุ่ยไหม
มัน หยาดหลาย
อืมยุ่ยหยัด
นี่ครับ นี่ก็ทำครบแล้วก็ใส่น้ำมันครับพี่น้อง
อืมครับ
นี่
ดีเซลครับ บางคนก็ใส่ เบนซินใส่แก๊สโซฮอล์
เที่ยวไม่โดน
แล้วแต่ครับ
เราจะความถนัด
แล้วแต่คนถนัดคนมัก แต่ สำหรับผมผมว่าดีเซลมันสิอยู่ได้ดนกว่า
อยู่โดนกูไปสิ
ครับ มันมันบ่ระเหยไว แต่บางคนก็ว่า ดีเซลมันเหม็น เวลาเอาเอาตอไปกิน ก็แล้วแต่
ตอนนี้เขาก็จะวัดชุ่มเพิงนะครับนะ
เอา
ชุ่มเลยเหรอ
เอาเลยครับ
ฮะ
ใหม่ก็จะได้
ตอนนี้เขาก็ เริ่มทำการแล้วพี่น้อง
ชุ่มเพิงครับวันนี้วันพอครับ
แม่นอยู่บ่ไม่พอ
หมุนไปแล้วครับชุ่มเพิงครับ
พันหนึ่งเริ่มทำการแล้วครับพี่น้อง หมายเขาคืออ่อนส่งอ่อน
เอาถมโผถม ถมโผถมไปหมด เอาเข้าไปเอาเอากระสอบไปเลย
ทำการล่นแล้วครับตอนนี้ครับพี่น้อง ใส่วิธีแบบล่นเอาด้วยครับพี่น้อง มันตกใส่กระท่อมไหม
แม่น
เออ เออวางตัว ฝนก็สิตกเพราะฝนพี่น้องคน ทางมันอยู่สูงนี่ครับคน มันขึ้นแล้วยากครับ ใส่วิธีสู้เอาเลยครับ อู้ลมแห้ง เออมันสิล้นเราได้นั่น ล้นแล้วมันสิล้นแล้ว อู้ลมแห้งอีหลีพี่น้องฝนสิมาแล้วครับ ข้างงานหน่อยนึงไหม เออ น้องไฟไปรอมันครับข้างล่าง ไม่มันต้องเป็นงามเนาะ ไม่มันต้องเป็นงาม ครับผมเอาเอาลงมาแล้วครับได้ซ้ำนี้ครับเนี่ย เดี๋ยวไปแกะไปแกะอยู่บ้านครับห้ามบ่ค่อยใหญ่ปานใด ผมก็จบข้อฝนครับพี่น้องเดี๋ยวไปลงผลงานอยู่บ้านครับผม ครับหลังจากได้มาแล้วเอามาหนึ่งก่อนครับพี่น้องจังค่อยสิแกะพี่น้อง มันจังค่อยแกะง่ายครับผม หนึ่งห้างมันครับ
ผมหยุดเลย
ครับพี่น้องหลังจากเข้าหนึ่งแล้วก็เอามาแกะครับนี่ลูกมันครับนี่
มัน
เดี๋ยวไปเขาเลย
คักผลเลยพี่น้อง
ยกหมอเลย
เนื้อมันสีแน่นเนี่ย
แกะเราลาบ
ให้เขาเลย
ไป
ให้เขาเลย
อ๋อทางนี้สิ
หมอ
คือลูกต่อครับพี่น้องนี่ เฮ็ดได้หลายเมนูแล้วครับพี่น้องสิขัวสิ ย่ำสิลาบสิหยังก็เฮ็ดได้ครับ
บัวให้เราดีแล้ว
แกงใส่หน่อไม้ส้มก็แซ่บครับพี่น้อง นี่ ฝนตก ปล่อยๆพอดีเลยครับบรรยากาศ
เอาเลย
อืม
รถหมอพอดีแล้ว พ่อไม่ต้องพันหนึ่งนะ
ยอดเลย
อะไรกินแล้ว เออ
แกะออกหลายเติบเลยเนี่ย
หลายเติบอยู่ ก็ได้ลาบอยู่ดอก
เออ
คักเลยพี่น้องคักเลย
ขอบคุณจ้าขอบคุณจ้า
หลังจากแกะแล้วได้ประมาณนี้ครับนี่ห้างว่าข่อยใหญ่ปานใดครับเด็ดถ้วยนึงนี่แหละครับพี่น้อง วันนี้เสนอเมนูลาบต่อครับผม เชฟหนึ่งจัดให้ครับ
ตะเกียเนาะ นอนถาเบิ่งมันก็น่ากว่า ตะเกียเลยตะเกียจะถาเลย ฝนมันสิตกแล้วก็บ้านเนาะคือของพาเมียมันก็บ้านเอาหวานเลย
บ่ ลาบต่อครับพี่น้องมื้อนี้
แล้วเพิ่นว่าขายแล้วไปนอกเลยแล้วเธอ
อ๋อ
ถามว่าใครเขา
ไข่
ผงใส่ลงไปครับ
ไข่ไข่ไรเออ
เน่าครับ ไข่ออกเลือด
ทำด้วยน้ำปลาร้าครับผมนี่ ใส่หลายมันสิเข้มนะ
หอมหอม มันสิแซ่บบ่บ่ชน
เอา
ใส่ต้นหอมผักชีครับผม
ใช่ไปกัน
อืม
โอ้บ่ทันได้เบิ่งเอียนเลยมันเอาแล้วอะ
ทั้งไว้อยู่
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวมันเอาคน
คนครับพี่น้อง ลาบต่อครับ ก็สุดเท่านั้นเลยพี่น้องเอ้ย
กินหมดแล้ว
นี่ครับ โอ้สุดยอดเลยครับ
ซิมครับ
นี่ครับเชฟเป็นไง แซ่บบ่
ครับ ผ่าน ผ่านไหมบ่
อืม พอแล้วครับ มาครับพี่น้อง กินลาบต่อน้ำกันครับพี่น้องนี่ กับข้าวกับยำหัวหมูพร้อมครับมื้อนี้ สองเมนูครับแซ่บๆแล้วกันครับพี่น้อง มาครับเลย
อืม
แต่ว่า
ครับครับ
บ้านอยู่บ้านเฮาอยากกินหยังก็ได้กินแม่นบ่
อืมบ้านดีครับเจ้า มามา
อืม แซ่บครับ มามาพี่น้องมา ไข่กำลังสวงพอดีเลยครับพันหนึ่งภาพแล้วต่อ
ปลาบ่มีเหรอ เก็บโคกครับพี่น้อง หมด น้ำปลาหมด อืมน้ำปลาหมด
เห็นไว้ตั้งแต่น้อยๆพุ่นเนาะ
อืม
มามา แซ่บๆเหมือนกันครับผม
โอเค กินของสูง กินของแพงอืม
อืมโลนึงหลายหลายบาทเลย
เกือบพัน
อืม เจ็ดแปดร้อยเขาขาย โอ้ บรรยากาศฝนตกลื่นๆครับ เขา
เราเราไม่เนาะ
เขาแรงเหมือนกัน
บ่ได้ไปไต่ดอกปลามัน
อืม
มีก็อิ่มแล้ว
อืมเนาะเนาะ ตกไปแห้งพ่อเฮ้ย
อืม
บ่ขึ้นดอกตัวค่อยๆอืมตัวค่อยเปล่าขึ้นดอก
บ่พอบึงเหรอ บ่พอบึง
อืม
อืม
เออ
ก็มันเลย คือเขาก่อนครับแรงอ่ะคือแต่ว่า เดี๋ยวอยากมันกว่า
ออม
เนาะ
แกงไทย
อืม
แกงไทยอะไรไหม ย่างหวาน ที่ทำมา
ครับเมนูวันนี้ก็ถือว่าเด็ดอยู่นะครับพี่น้อง ลาบต่อ จากเชฟหนึ่งนะครับจัดให้ครับถือว่าแซ่บอยู่นะครับพี่น้อง กินท่ามกลางสายฝน ถึกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube มากินเลาะทุ่งให้ พานเตาและกับทีมงานลำแนกันแล้วกันครับผม เขามาแล้วขอให้ลำลำเรื่อยๆสุขภาพแข็งแรงสุขทุกคนครับผม สำหรับคลิปนี้ผมพานเตาหากินเลาะทุ่งและกับทีมงานต้องขอลาพี่และน้องไปก่อนครับผม พบกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
ครับ
ครับ
อ่า
เกี่ยงเลยครับพี่น้อง